จากกรณีเกิดอุบัติเหตุเครื่องบินแอร์บัสของสายการบินเจแปนแอร์ไลน์เที่ยวบิน JAL 516 ออกเดินทางจากสนามบินชินชิโตเซะจังหวัดฮอกไกโด ก่อนเฉี่ยวชนกับเครื่องบินของหน่วยยามฝั่งที่สนามบินฮาเนดะในกรุงโตเกียว ส่งผลให้เกิดไฟลุกท่วมเครื่องบินโดยสารลำดังกล่าว เมื่อค่ำของวันที่ 2 มกราคมที่ผ่านมาตามเวลาท้องถิ่น โดยเบื้องต้นผู้โดยสารและลูกเรือของเครื่องบินลำโดยสารนะคะ รวมทั้งสิ้น 379 คน สามารถอพยพออกจากเครื่องได้อย่างปลอดภัย ล่าสุดวันนี้สำนักข่าวอาซาฮีชิมบุนเสนอข่าว อุบัติเหตุดังกล่าวโดยระบุว่าลูกเรือของเครื่องบินหน่วยยามฝั่งญี่ปุ่นจำนวน 5 นาย ได้รับการยืนยันแล้วว่าเสียชีวิตทั้งหมด แม้ก่อนหน้านี้ถูกระบุว่าสูญหาย ทั้งนี้มีรายงานว่าเครื่องบินลำดังกล่าวของหน่วยยามฝั่ง มีกำหนดการเดินทางไปยังฐานทัพในจังหวัดนิงาตะ เพื่อทำภารกิจรำเรียงสิ่งของบรรเทาทุกข์ไปแจกจ่ายให้กับผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวในคาบสมุทรโนโตะ